สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำตาลนะคะ วันนี้น้ำตาลจะมาขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าปลดปล่อยน้ำตาลจากความโกรธจากความโมโห จากอารมณ์ฉุนเฉียว จากสิ่งที่น้ำตาลติดมาตลอดที่น้ำตาลไม่สามารถเอาชนะเนื้อหนังของตัวเองได้ค่ะ คือเวลาน้ำตาลโกรธหรือโมโห หรือหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นเฉพาะกับคนในครอบครัวเท่านั้นก็คือแม่ลูกชายทั้งสองคนนะคะ คือจะเก็บอารมณ์ไม่อยู่ จะพูดจาคำหยาบ จะด่าเขา จะว่าเขา จะพูดแบบ พูดคำหยาบเลยค่ะ พูดคำที่แบบ เป็นคำหยาบที่ไม่ไม่สามารถที่จะพูดได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ที่น้ำตาลได้เข้ากลุ่มสามัคคีธรรมกับมาม่าค่ะ กลุ่มฤทธิ์อำนาจมีในนามพระเยซู คือกลุ่มนี้ทำให้น้ำตาลได้รับการปลดปล่อยทุกเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสามีเก่าที่เขาทิ้งน้ำตาลกับลูกไปแล้วไปมีคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วน้ำตาลไม่สามารถให้อภัยเขาได้เลยมาเป็นเวลาเกือบสามปีค่ะ แล้วเมื่อน้ำตาลได้รับการปลดปล่อยจากมาม่าค่ะ ผ่านทางโทรศัพท์ คือน้ำตาลสามารถให้อภัยเขาได้ ทุกวันนี้น้ำตาลสามารถคุยกับเขาหน้าต่อหน้าได้ สามารถทำให้เขาอวยพรเขาได้ ให้เขาแบบมาเจอลูกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าแต่สำหรับวันนี้ น้ำตาลติดอยู่เรื่องนึงก็คือเรื่องโกรธเรื่องโมโหเรื่องอารมณ์ฉุนเฉียวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอวันนี้หม่าม้าสั่งขับไล่ทุกอย่างคือ ภาพที่น้ำตาลเห็น คือประตู ประตูนี้ค่ะ ที่น้ำตาลไม่สามารถหลุดได้ คือไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์เผา เผาไปหมดแล้วค่ะ แล้วพระเจ้าบอกว่า น้ำตาลหลุดพ้นจากสิ่งที่กำลังติดอยู่แล้ว อารมณ์โกรธ อารมณ์โมโห อารมณ์ที่ไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้ น้ำตาลหลุดแล้ว ขอบคุณพระเจ้าแล้วทุกประตูไม่ว่าจะปัญหาหรืออุปสรรคใดๆก็ตามพระเจ้าจะนำน้ำตาลผ่านไปได้ทุกประตู จะไม่มีประตูใดเลยที่น้ำตาลไม่สามารถผ่านไปได้ เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับน้ำตาล คือขอบคุณพระเจ้าสำหรับการปลดปล่อยในวันนี้ พระเจ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่มากๆ พระเจ้าทรงรักทุกคน พระเจ้าทรงรักคนบาปทุกคน อยากหนุนใจให้พี่น้องกลับมาเชื่อพระเจ้ากลับมาอยู่ในอ้อมกอดอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ พระองค์ทรงอยู่กับเรา พระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองเรา พระองค์ทรงอวยพรเรา พระองค์ทรงรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆ ขอบพระคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์ถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน